สวัสดีครับกลับมาพบกับ Muaythai superstar กันอีกครั้งนะครับในวันนี้นะครับจะนำเสนอเรื่องราวสมัย K-1 เรืองอำนาจอีกครั้งนึงนะครับแต่จะไม่ใช่ไฟต์ต่อยมวยโดยตรงนะฮะ แต่จะเป็นในหัวข้อที่ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นหรือว่าไม่เคยสังเกตมาก่อนนะครับอันนี้เป็นข้อมูลในอดีตที่ปัจจุบันนั้น หาข้อมูลได้ยากแล้วนะครับทั้งรูปในอินเทอร์เน็ตหรือว่าโซเชียลต่างๆนั้นหาแทบไม่เจอแล้วนะฮะ แอดมินต้องถ่ายรูปมาจากหนังสือ K-1 ในอดีตมาให้ดูนะครับเป็นการเรียบเรียงข้อมูลโดยในวันนี้นะครับเราจะพูดถึงสินค้าส่งเสริมการขายต่างๆที่เป็นของที่ระลึกเกี่ยวกับนักมวย K-1 ที่ทำออกมานะครับในช่วงขณะนั้นที่ K-1 เรืองอำนาจนะฮะมีทั้ง K-1 รุ่น Heavyweight แล้วก็ K-1 Max รุ่น 70 กิโลกรัมนะครับ โดยใน episode นี้นะครับผมจะโฟกัสไปที่นักชกขวัญใจชาวไทยอย่างบัวขาวบัญชาเมฆหรือว่าบัวขาวปอประมุขเดิมในสมัยนั้นนะฮะซึ่งก็ต้องบอกตรงๆนะครับว่าสินค้า K-1 ที่ทำออกมาให้บัวขาวนั้นมีอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับที่ K-1 แม่งทำได้แบบหยาบแบบสัสๆเลยนะฮะเรียกได้ว่าด้อยค่าบัวขาวแบบเต็มๆเลยนะฮะแชมป์ K-1 Max 2 สมัยคนแรกอย่างบัวขาวอย่างที่ผมจั่วหัวไว้เนี่ยฮะแหมมึงมาด้อยค่าบัวขาวอย่างนี้ได้อย่างไรครับเอาละครับไปดูกันเลยนะครับว่าเรื่องราววันนี้จะเป็นอย่างไร ในปี 2002 ครับ K-1 World Max ได้กำเนิดขึ้นเป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็เป็นการชิมลางกระแสต่างๆนะจนปีถัดมาปี 2003 ครับบูมโด่งดังสุดขีดครับเนื่องจากว่ามวยปั้นของ K-1 Max มาสโตะครับได้แชมป์ขึ้นมาครับทำให้เรื่องของสินค้าหรือว่าอะไรต่างๆนั้นเริ่มมีการผลิตออกมาขายนะครับ ตามกระแสความโด่งดังตามกระแสความหล่อของมาสโตะเลยแล้วก็ต่อเนื่องเลยมาครับปี 2004 2005 2006 อะไรแบบนี้นะฮะก็จะมีสินค้าผลิตตลอดเรื่อยมานะครับโดยนักมวยญี่ปุ่นระดับแนวหน้านะครับจะมีสินค้าขายกันเกือบทุกคนเลยนะฮะขึ้นอยู่กับว่าจะเป็นอะไรบ้างมีตั้งแต่ basic เลยนะครับถูกๆอย่างเช่นพวกโปสการ์ดพวงกุญแจยันไปถึงเสื้อผ้าโมเดลนักมวยอะไรแบบนี้นะฮะโดยสินค้าของที่ระลึกของ K-1 World Max ที่แพงที่สุดนะครับนั่นก็คือเสื้อแจ็คเก็ตตัวนี้นะฮะราคาในขณะนั้นนะครับเมื่อปี 2006 ที่ทำขายออกมานะครับจะอยู่ที่ 36,000 เยนนะครับถ้าเทียบเป็นเงินบาทก็หมื่นกว่าบาทแน่นอนนะครับโอ้โหเสื้ออะไรแพงขนาดนั้นนี่คือราคาเมื่อสมัย 17-18 ปีก่อนนะครับผมในตอนนั้นนะครับแอดมินก็อยากจะสอยมามากๆเลยครับแต่ราคาแม่งโหดสัสๆเลยนะครับก็ซื้อไม่ลงนะฮะซึ่งสินค้า K-1 ในยุคนั้นนะฮะในช่วงนั้นนะครับเป็นสินค้าที่เรียกได้ว่าต้องสั่งซื้อทางเว็บไซต์ของ K-1 Shop ตัวแทนจำหน่ายนี่ก็มีน้อยนะฮะปัจจุบันนี้นะครับไม่มีขายอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ โดยนักมวยที่มีชื่อเสียงของญี่ปุ่นนะครับอย่างเช่นมาซาโตะ หรือว่ายามาโมโตะคิดเกงคิซูโดอะไรพวกนี้นะฮะจะมีสินค้าออกมากันทุกคนเลยนะฮะถ้าเป็นนักมวยชาวญี่ปุ่นแต่นักมวยไทยของเราครับอย่างบัวขาวครับเป็นเทพ K-1 Max 2 สมัยคนแรกนะครับทั้งญี่ปุ่น K-1 นั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับที่ว่าจะต้องทำสินค้าเกี่ยวกับบัวขาวออกมาขายด้วยเพราะดีกรีแชมป์2สมัยแล้วและคนญี่ปุ่นก็ชื่นชอบบัวขาวเยอะมากนะฮะยังไงมันก็ต้องทำสินค้าบัวขาวออกมาขายจนได้แหละโดยสินค้าที่ทำออกมาสำหรับบัวขาวนะครับที่ผมเห็นได้นะฮะก็จะมี โปสการ์ดมีผ้าขนหนูนะครับแล้วก็มีเสื้อยืดนะครับ เห็นหลักๆก็จะมีอยู่ 3-4 อย่างแบบนี้นะฮะ ถ้าเป็นนักมวยญี่ปุ่นคนอื่นนี่ก็โอ้โหมีเยอะครับมีหมวกมีโมเดลมีอะไรสารพัดเลยนะฮะยิ่งเป็นมาสโตะนี่มีครบนะ ทีนี้วันนี้นะครับสิ่งที่จะมาพูดถึงก็ไอเสื้อเนี่ยแหละครับเสื้อลายนี้แหละครับจะเห็นได้ว่ามีการออกแบบนะครับ มีภาษาไทยนะครับ คำว่าบัวขาวปอประมุขนะฮะ แล้วก็มี3สีนะครับมีสีเหลืองสีขาวแล้วก็สีน้ำตาลออกดำๆนี่แหละฮะด้านหลังเสื้อก็มีลวดลายด้วยนะครับเป็นลวดลายเหมือนก็ทำเป็นกราฟิกนะฮะทีนี้ผมจะขยายรูปให้ดูนะครับลองดูนะครับว่าท่านสังเกตเห็นอะไรบ้างในเสื้อบัวขาวตัวที่ K-1 Max ทำออกมาขายนี้นะครับสามารถกดหยุดคลิปชั่วคราวแล้วก็เพ่งพินิจกันได้เลยนะครับว่ามันมีจุดผิดปกติอยู่ในเสื้อตัวนี้นะครับให้เวลาในการจับผิดนะฮะเอาหยุดภาพได้เลย เอาละเฉลยเลยแล้วกันนะครับจุดที่ K-1 สะเพร่านะครับแล้วก็ไม่ทราบว่ามีเจตนาที่จะด้อยค่าบัวขาวหรือเปล่านะครับแต่แน่ๆเลยนะครับในความรู้สึกของผมเนี่ยคือแบบโหมันโคตรด้อยค่าบัวขาวแล้วก็มันสะเพร่ามากในการที่จะทำสินค้าของใครคนใดคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงออกมานะฮะ ให้ลองดูที่ลายเสื้อนะครับบริเวณที่เป็นรูปคนนะเห็นอะไรไหมเอ่ยคือว่ารูปคนที่ยืนอยู่บนนั้นนะครับตรงเสื้อนะครับ ไม่ใช่บัวขาวครับเสื้อบัวขาวแต่ไม่ใช่ตัวบัวขาวครับมึงบ้าไปแล้ว เอางงอะดีมา โอ้ยคนออกแบบนี่มึงคิดอะไรของมึงวะเนี่ย และไอ้คนที่เป็นรูปยืนอยู่ตรงนั้นนะครับความจริงนะครับเขาก็คือ จาพนมจากหนังเรื่ององค์บากนั่นเองนะครับเอามาดูเทียบดูชัดๆเลยนะครับจาพนมจากหนังองค์บากแบบเป๊ะเวอร์เลยนะครับเอารูปนี้มาเทียบเลยและที่สำคัญเลยนะครับแม่ผมดันทะลึ่งซื้อมาสะสมด้วยนะครับเอานี่เอาของจริงมาโชว์เลยนะครับแหมซื้อมาเป็นสีน้ำตาลนะครับก็ถือว่าเป็นของแปลกหายากนะครับแหมด้อยค่าบัวขาวจริงๆเลย K-1 คือเห็นแล้วแบบตะเตือนใจอะฮะแหมแชมป์ชาวไทยของเราแชมป์2สมัยเลยนะแต่มึงออกแบบมาแบบมึงไม่ได้ดูอะไรเลยอะซื้อเสื้อบัวขาวแต่ได้จาพนมกลับมาเนี่ยคือมึงคิดอะไรอะถามจริงหรือมึงอยากจะบอกคนซื้อว่าเฮ้ยมึงซื้อแล้วรับไปเถอะครับบัวขาวจาพนมยังไงก็คนสุรินทร์เหมือนกันบ้านเดียวกันอย่างนี้เปล่าวะเนี่ย <laughs> ผมคิดไปคิดมาแล้วยังหามูลเหตุหรือว่าสาเหตุที่แท้จริงไม่ได้นะครับเรื่องนี้ก็ไม่รู้ว่าบัวขาว K-1 นี่แหม K-1 นี่จะด้อยค่าบัวขาวอะไรขนาดนั้นครับในยุคนั้นการที่ฝ่ายผลิตสินค้าของ K-1 นะครับจะหารูปบัวขาวใน K-1 มาสกรีนลงเสื้อสักตัวเนี่ยมันยากมากนะหรือไงว่า K-1 ผมถามเลยเหอะนี่อย่าให้ถึงมือลูกพี่นะเว้ยถามจริงมันยากตรงไหนวะเอ้าลูกพี่โชว์ ก็ถ้าชื่นชอบสไตล์ในการทำคลิปในการวิเคราะห์เรื่องต่างๆเกี่ยวกับมวยไทยนะครับก็อยากจะให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ในคลิปถัดไปครับก็มีของดีที่จะนำเสนอแบบนี้อีกเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ